เร็วเร็วเร็ว
เฮ้ย เปียกหมดเลยเปียกหมดเลย เปียกหมดแล้วโทรศัพท์ค่อย พาไปตรงไหนดี <laughs> พี่คะพี่ก้อยอยู่จังหวัดอะไรคะ อยู่จังหวัดสระบุรีค่ะ น้องฟาง เดี๋ยวขอโทษนะคะ ขยับกล้องนิดนึง ฝนเปียกเปียกฝนนะคะ โอ้ย ไง ขอโทษนะคะ อาจจะเวียนหัวนิดนึงนะคะ
แกนะ แกผม
หยัง
จะไปเอาร่ม มันเดินไปเดินมาอย่างนี้
อันเบห้องน่ะ
ไหน
เนี่ย อยู่อำเภอ เออ อยู่ตำบลห้วยแห้งนะคะ อำเภอแก่งคอย จังหวัดสระบุรีนะคะ พี่มุกดา ขอบคุณค่ะ สติกเกอร์นะคะ น้องฟางอยู่จังหวัดอะไรคะ <laughs> ขอบคุณค่ะ หัวใจสู้ๆนะคะ รอรุ่งใช่ไหมคะ สวัสดีค่ะ โอ้ยเปียกหมดเลยเนี่ยหัวเนี่ยนี่นี่ โอ้ยเปียกหมดเลย ไปเปิดประตูมาด้วยนะคะเมื่อกี้ เปียกเปียกเปียกนี่ไง โอ้ย ชีวิตแม่ค้านะคะ ชีวิตแม่ค้า เห็นไหม นี่ เอฟเฟกต์ก็มานะจ๊ะ เอฟเฟกต์ของธรรมชาตินะคะ ไม่ต้องใช้เอฟเฟกต์ไหนเลยนะคะ อ้าว ฝนตกแล้วน้องก้อย พี่สุมาลี สวัสดีค่ะ ฝนตกค่ะพี่ แฉะหมดเลยร้านหนู เดี๋ยวจะให้ดูนะคะ ดูความลำบากลำบนของหนูเนี่ย ดู ฝนรั่วนะคะ เออเราใช้ถังมาลองกันนะคะ นี่ เอ้ยดูนั่นนะ นี่ดูหลังคา มันเป็นแบบนี้นะคะ หลังคาเป็นเป็นร่มแล้วก็เป็น เอ่อฟ้าสีฟ้าแบบนี้นะคะ มันก็เลยแบบว่า เออลำบากนิดนึงนะคะ ฝนจะรั่วหมดเลยนี่ เปียกกันหมดเลยนะคะ นี่ เปียกนะคะเปียกเปียก <laughs> เปียกหลังคาหลังเคอ โอ้ย อยากให้ตกเอาตกมาเต็มที่เลยวันนี้พร้อมรับมือแล้วไหนๆก็ไหนๆแล้วตกมาเลยจ้า เอาให้เต็มที่ไปเลยนะคะ เอาเอา พระเอกก็ ตากฝนไปจ้า <laughs> อันนี้ล้อเล่นนะคะ ไม่ได้ตากฝนนะคะ อยู่ในอ่าโดมหลังใหญ่นะคะพระเอกอยู่ในโดมหลังใหญ่ พอดีเราเข้าไปไม่ทันไง <laughs> เราก็อยู่ร้านพอดีเก็บข้าวเก็บของด้วยนะคะ ดูแลข้าวของในร้านด้วยนะคะผลมงผลไม้นะ อุปกรณ์ของเรา หนูอยู่จังหวัดสุโขทัยค่ะโอ้มานะคะมานะคะ อยากให้มาหาพ่อเอกกันนะคะ อยากให้อ่ามาชมบารมีพ่อเอกมาขอพรจากพ่อพายเอกชัยกันนะคะ เป็นพญาช้างเผือกนะคะ น้องฟาง อ่านี่รับรองได้ถ้าน้องฟางไม่เห็นพ่อพายเอกชัยน้องฟางจะหลงรักพ่อมากๆเลยนะคะ แล้วก็ติดตามรับชมเรื่องราวของพ่อพายเอกชัยแล้วน้องฟางจะสงสารพ่อมากๆเลย นะคะ พ่อเอกจะโดนกลั่นแกล้งมาตลอดนะคะ โห น่าสงสารเลยสงสารหนูใช่ไหม หนาวแล้วจ้าพี่สุตอนนี้หนาวมาก เหนียวด้วย <laughs> ไอ้หนาวไม่เท่าไหร่เหนียวนี่ดิ เหนียวนี่นี่หนึบหนึบ